สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคากวางตุ้งใบเมื่อวาน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งดอกเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งไต้หวันเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำดอกเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีแต่งผลเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผลเมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีม่วงเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำหัวใจเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าต้นเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น หนึ่ง บาท ราคาคะน้ายอดเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผลเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผลเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหอมเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดเขียวปลีเมื่อวาน ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีนเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อมัด วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ราคาผักบุ้งนามัด สิบ กรัม เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อมัด วันนี้ แปดสิบ บาทต่อมัด ราคาผักขึ้นช่ายเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นหอมเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาผักชีฝรั่งเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาวเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีไทยเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคารากผักชีเมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบสะระแหน่เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกระเพราเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคาใบกุยช่ายเขียว เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่า เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลัก เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบโหระพา เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นกระเทียม เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดแก้ว เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหางหงส์ เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกกุ้ยช่าย เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากุยช่ายขาว เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกหอม เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบมะกรูด เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลู เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นตะไคร้ เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอย เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายหัว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขาอ่อน เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขาแก่ เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอย เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงหัว เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อน เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนหอม เมื่อวาน หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยง เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียว เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาแดง เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียว เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดง เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าเขียว เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสวนเขียวเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาพริกยอดสวนแดงเมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาพริกยำขาวเมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำเขียวเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดงเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหยวกเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกเหลืองเมื่อวาน เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกไทยอ่อนเมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วฝักยาวเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาถั่วพูเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วลันเตาเมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาลูกน้ำเต้าเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบงูเมื่อวาน สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอมเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบเหลี่ยมเมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ่อนเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวแก่เมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระขี้นกเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระจีนเมื่อวาน สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระจีนเมื่อวาน สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น แปด บาท ราคามะละกอดิบเมื่อวาน สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่ บาท ราคามะเขือพวงเด็ดคั่วเมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงไม่เด็ดคั่วเมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ราคามะเขือม่วงเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือยาวเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลายเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลิงเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือสดิ้งเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเปราะเมื่อวาน ยี่สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สาม บาท ราคามะเขือเหลืองเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาเบอร์กลางเมื่อวาน สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวาน สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงร้านเมื่อวาน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงโมอ่อนเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเขียวเมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานแดงเมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเหลืองเมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวาน ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สอง บาท ราคามะเขือเทศท้อแดงเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่ บาท ราคามะเขือเทศราชินีเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดาเมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบเจ็ด บาท ราคามะเขือเทศเนื้อเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกระเฉดมัด สิบ กรัม เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด ราคาผักปลังเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ราคาดอกสลิดเมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานบ้านเมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานป่าเมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวปลีเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบบัวบกเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกรัม ราคาสายบัวลอกเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี เมื่อวาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้า เมื่อวาน สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็ก เมื่อวาน หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคากระเทียมไทยเบอร์กลาง เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาแครอทไทย เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมหัวใหญ่ไทย เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคามะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก วันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก ราคามะนาวเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก วันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก ราคามะนาวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก วันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็ก เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลาง เมื่อวาน สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาเห็ดกระด้าง เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดขอนขาว เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้า เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อวาน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็ก เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ราคาเห็ดฟางเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเจี๊ยบเขียว เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชะอม เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ราคาแรดิส เมื่อวาน เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็กเมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลาง เมื่อวาน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็ก เมื่อวาน เก้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลาง เมื่อวาน สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมปอกเปลือก เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมไม่ปอกเปลือก เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็ก เมื่อวาน สิบสอง บาทต่อหวี วันนี้ สิบสอง บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลาง เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อหวี วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อหวี วันนี้ สามสิบ บาทต่อหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็ก เมื่อวาน สามร้อยยี่สิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์กลาง เมื่อวาน สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็ก เมื่อวาน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลาง เมื่อวาน สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ